อีก3เล่ม
วันนี้เดี๋ยวจะรีวิวนะคะ เรื่องของทบทวนนะคะ เรื่องของordinal numbers ก็คือลำดับที่นะคะกับ cardinal numbers ก็คือจำนวนนับ ถามว่าจำนวนนับกับลำดับที่ต่างกันอย่างไรดูให้ดีนะ ถ้าเป็นลำดับที่เนี่ยให้นึกถึงเวลาเราสอบอะค่ะ เวลาเราสอบเนาะ ผลสอบออกมาเนี่ยจะมีการเรียงลำดับที่เนาะ อย่างเช่น จอห์นได้ที่1นะคะ ในห้องเรียนนะคะ ใบหม่อนได้ที่2นะคะ เพนกวินได้ที่3แบบนี้ค่ะ แล้วก็แต่ถ้าเป็นจำนวนนับนะคะ ให้เรานึกถึงการนับจำนวนเช่น สมมุติในตะกร้าเนี่ยนะคะ ในตะกร้านี่มีมะม่วงนะคะ อยู่ 1 ผล 2 ผล 3 ผล อย่างเงี้ย หรือนักเรียนชั้นม.1 นะคะ มี 26 คนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ได้ทั้งหมดเลย ดังนั้นให้แยกแยะให้ออกนะคะ ระหว่างลำดับที่กับจำนวนนับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ลำดับที่จะไปเกี่ยวข้อง มันก็จะเป็นเรื่องของวันที่นะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าถ้าเป็นวันที่อะค่ะ นักเรียนเคยเห็นไหม มีเดือนไหนไหมที่วันที่5มาก่อนวันที่1ไม่มีใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อพูดถึงลำดับที่ก็คือการเรียงลำดับอะไรก็ตามที่เป็นเหตุการณ์ที่จะต้องเรียงลำดับ 1 2 3 4 5 ไล่มาแบบนี้ค่ะนะ ไปเรื่อยๆจนถึง 31 ใช่ไหม มาดูต่อ เมื่อเราแยกแยะคำว่าจำนวนนับกับลำดับที่ออกจากกันได้แล้วนะคะ คุณครูขอใช้ปากกานะคะ สีเขียวนะคะ แทนในเรื่องของจำนวนนับนะคะ และปากกาสีแดงนะคะ จะแทนในเรื่องของลำดับที่นะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะใช้แบบแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ อย่างจำนวนนับเนี่ย อย่างสมมุติถ้าคุณครูบอกว่า มีปากกา วางอยู่บนโต๊ะ 1 ด้าม มีปากกาวางอยู่บนโต๊ะ1ด้าม คุณครูจะใช้คำนี้เลยค่ะ one นะคะ คุณครูจะเขียนแบบนี้ค่ะ There is one pen on the table เห็นไหมคะ แต่ถ้าบอกใหม่นะคะ อีกอันนึงค่ะ จะใช้อย่างให้เห็นอย่างชัดเจน สมมุติวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่1นะคะ วันที่1ก็จะใช้คำว่า first เราจะพูดว่า today is the first Of October วันนี้เป็นวันที่ 1 เห็นไหมคะ มันก็ 1 เหมือนกันนะคะ แต่เป็น 1 คนละหน้าที่นะคะ ถ้าเป็น 1 ตัวนี้ก็คือจำนวนนับของปากกาใช่ไหมคะ ว่ามันมีจำนวน 1 เดียว แต่ถ้าเป็น 1 ตัวล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวด้านล่างเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็น 1 ที่เป็นมาจากลำดับที่ก็คือวันที่ 1 ของเดือนตุลา โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้ มาดูกันต่อ เมื่อนักเรียนนะคะ แยกแยะได้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูแต่ละประเภทนะ คุณครูจะสอนไปทีละประเภทนะคะ มาดูประเภทแรกคือจำนวนนับนะคะ จำนวนนับภาษาอังกฤษ 1 นับว่า one 2 two 3 three 4 four 5 five 6 six 7 seven 8 eight 9 nine 10 ten 11 11 อ่าน 3 เสียงนะคะ 12 ค่ะ 12 13 13 14 14 15 15 สังเกตไหมคะ นักเรียนดูรากศัพท์ตรงนี้นิดนึงนะคะ ระหว่าง 15 กับ five นะคะ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับ 5 นะคะ เนี่ยมันจะเหมือนกันเลยคือให้นักเรียนดูตัวนี้นะ five นะคะ ถ้ารากศัพท์ของ five ค่ะจะเป็น fifth คือเขาบอกแค่นี้ค่ะ บอกว่าเปลี่ยนจาก ve อะค่ะ ให้เป็น f เนี่ยมันก็จะอ่านเป็น fifth นะคะ เนี่ยเห็นไหมได้คำว่า fifth ตรงนี้นะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ ต่อนะคะ 16 16 17 17 18 18 19 19 และ 20 ค่ะ อ่าน 3 เสียงนะคะ twenty นะคะ สังเกตอีกจุดหนึ่งค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าไอ้พวกลงท้ายด้วย 10 นะคะ ตั้งแต่ 13 14 15 16 17 18 19 เนี่ย เห็นไหมคะ มันจะลงท้ายด้วยคำว่า teen ทีนี้ teen teen เขียนยังไงล่ะ T E E N ใช่ไหมคะ teen E E เป็นสระ E T T N teen ไหมคะ teen เนาะ มาดูต่อนะคะ ในเรื่องของจำนวนนับ เมื่อสักครู่เรานับไปแล้วเรียบร้อยต่อมาดูที่ลำดับที่กันค่ะ ลำดับที่นะคะ ให้นักเรียนดูที่ปากกาสีแดงนะคะ ลำดับที่ 1 เราจะไม่พูดว่าวันละค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ทำหน้าตัวเลข 1ทำหน้าที่เป็นลำดับที่ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า the first นะคะ อีกเนี่ยตัวนี้นะ the นะคะ จะนำหน้าลำดับที่ค่ะ ทุกเลขที่เลยจะมีคำว่า the ปะติดเสมอจำไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นลำดับที่ 1 เราก็จะพูดว่า the first อ่ะทีนี้นอกจาก first นะคะ แปลว่าลำดับที่แล้วเรายังมีสัญลักษณ์ด้วย ลำดับที่ 1 สัญลักษณ์ก็คือจะมีเลข 1 นะคะ แล้วก็จะมีตัวห้อยค่ะ ตัวห้อยเอามาจากไหน ตัวห้อยจะเอามาจาก 2 ตัว 2 หลักท้ายนะคะ ตัวพยัญชนะ 2 ตัวท้ายของคำศัพท์คำนั้น ยกตัวอย่างเช่น the first ลำดับที่ 1 นะคะ เราก็จะใช้ว่าเลข 1 แล้วก็ใส่ st ค่ะ ลงไปบนเยื้องหัว เยื้องหัวของตัวเลขนั้นนะคะ มาดูลำดับที่ 2 ค่ะ ปกติจำนวนนับ 2 ก็คือ two แต่ถ้าเป็นลำดับที่ 2 เราจะใช้คำว่า second second ดังนั้นตัวห้อยของเขาค่ะ ตัวห้อยของเขาในลำดับที่ 2 ก็จะเป็น nd ลำดับที่ 3 ค่ะ the third third เดาสิคะนักเรียนนะคะ เดาด้วยไหวพริบปฏิภาณสิคะว่าสัญลักษณ์ของลำดับที่ 3 คืออะไรเอ่ย ก็เอา 2 ตัวท้ายนะคะ มาเป็นตัวเนี่ย ตัวห้อยลำดับนะคะ ต่อมาค่ะ four four คือลำดับที่ 4 ถ้าไอ้โทษค่ะ four คือจำนวนนับ 4 นะคะ แต่ถ้าเป็นลำดับที่มันจะเป็นคำว่า fourth four เติม th ตัวนี้นะคะก็เอาไปเป็นเนี่ยค่ะ ไปเป็นติ่งอยู่บนหัวนะคะเอาไปเป็นติ่งติดหัวไว้นะคะ แทนสัญลักษณ์ลำดับที่ 4 ต่อมาค่ะ 5 คุณครูสอนไปแล้วว่าเราจะใช้แบบนี้ค่ะ FIF นะคะ เห็นไหมคะ มันแปลงรูปร่างมา เขาบอกว่าในภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าในกรณีที่ลงท้ายด้วย ve แล้วมีการเติมท้ายนะคะ อย่างเนี่ยลำดับที่เนี่ยจะมีการเติม th ลงไปถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนนะคะจาก ve ให้เป็น f แล้วถึงจะเติม th ลงไปด้านหลังนะคะดังนั้นสัญลักษณ์ลำดับที่ 5 ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ6ค่ะ ไปต่อเลยนะคะ six ค่ะ ง่ายมากเลยก็เติม th เพื่อแสดงความเป็นลำดับที่เข้าไปนะคะ อักษรย่อบนหัวเลข 6 ก็จะเป็น th ค่ะ 7 ค่ะ นักเรียนคะดูได้ง่ายค่ะ เดาได้ง่ายจำได้ง่ายค่ะ seven ลำดับที่ 7 เขียนก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ ลำดับที่ 7 seven แล้วก็เติม th เข้าไป อันนี้คุณครูขอขยับนะคะ ขยับตัวนี้นิดนึง ขยับมาเป็นตัวนี้นะคะ ข้างล่างนี่ seven แล้วก็เติม th ลงไป ดังนั้นสัญลักษณ์นะคะ ก็จะเป็นเลข 7 แล้วก็ห้อยด้วยตัว th เลข 8 ค่ะ นักเรียนปกติภาษาอังกฤษ eight นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นลำดับที่ 8 ก็เป็น the eight แล้วก็เติม th ลงไปแบบนี้นะคะ ขออนุญาตขยับใหม่แล้วกันเนาะ อันนี้มันไม่พอเขียน อ่ะ มาดูตัวนี้นะคะ E I G H T มีตัว T อยู่แล้วก็แค่เติม H เข้าไป เน้นนะคะคำนี้นะคะ มันมี T อยู่แล้วค่ะลูก ดังนั้นเราก็เหลือหน้าที่แค่เติมตัว H เพื่อแสดงความเป็นลำดับที่ลงไปแค่นั้นเอง ลำดับที่ 8 ค่ะ ก็จะได้ว่าเลข 8 แล้วก็เติมท้ายด้วย th ลำดับที่ 9 ค่ะ 9 ทำยังไงดีจะเป็นลำดับที่ 9 นะคะ เทคนิคในภาษาอังกฤษอีกหนึ่งเทคนิคคือเขาบอกว่าถ้าคำศัพท์ใดก็ตามที่มีการเติมท้ายนะคะ เติมติ่งของท้ายคำศัพท์ลงไปนะคะ ถ้าลงท้ายด้วยเนี่ยมีตัว e ค่ะ เขาบอกว่าให้ตัด e ออกก่อน ให้ตัดตัว e ออกก่อนแล้วก็เติม th ลงไป มาดูค่ะ ดังนั้นคำว่า nine ลำดับที่ 9 นะคะ ก็จะได้รูปร่าง แบบนี้ N I N ตัด e ออกแล้วใช่ไหมคะ เติม t h ลงไปเลยค่ะ โอเคไหมคะ สัญลักษณ์แทนลำดับที่ 9 ค่ะ ตัว th ลำดับที่ 10 ค่ะครูขอเติมท้ายไปเลยนะคะ นี่ค่ะ กลายเป็นลำดับที่ 10 แล้วค่ะ มีคำว่า ten ปุ๊บ แล้วเติม th ลงไป โอเคเนาะลำดับที่ 11 ค่ะ เหมือนกันค่ะ เช่นกันเลย เติม th ลงไปเฉยๆ ลำดับที่ 12 ครูบอกไปแล้วนะคะ ลืมเขียนสัญลักษณ์ลำดับที่ 11 ลำดับที่ 12 ข้อสังเกตนักเรียนลองนึกย้อนไปสิคะ เมื่อตอนลำดับที่ 5 เมื่อตอนลำดับที่ 5 ครูได้สอนไปว่าอะไรนะ เนี่ย เห็นไหมคะ ve ถ้าจะมีการเติมท้าย เราจะเติม th ใช่ไหม ก็คือพูดง่ายๆก็คือการเติมท้ายคำศัพท์อะค่ะ เราทำไงก็เปลี่ยนจากตัว ve เป็น f ก่อน แล้วค่อยเติม th ลงไปแบบนี้ โอเคไหมคะ ดังนั้นรูปร่างของคำนี้นะคะ 12 ลำดับที่ 12 ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ W E L V E ไม่เขียนละค่ะ เปลี่ยนเป็น f ค่ะ แล้วก็เติม th ลงไปแบบนี้ ลำดับที่ 12 ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ สัญลักษณ์นะคะ ลำดับที่ 13 ค่ะ เติม th ไปด้านหลังนะคะ ลำดับที่ 14 ค่ะ เติม th ลำดับที่ 15 เช่นเดียวกันค่ะ ก็เติม th ไปด้านหลังนะคะ ลำดับที่ 16 เหมือนกันค่ะ 17 เหมือนกันยาวไปเลยค่ะ 18 เหมือนกันค่ะ จนถึงกระทั่ง 19 นะคะ สัญลักษณ์นะคะ ก็ 16 มี th ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ไปเอา 2 ตัวท้ายมาห้อยบนหัวเนี่ยนะคะ และสุดท้ายค่ะ ลำดับที่ 20 คุณครูขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ นักเรียนจะได้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ลำดับที่ 20 ภาษาอังกฤษก็คือ 20 แล้วเติม th เวลาเราเขียนลำดับที่ 20 นะคะ เราจะเขียนแบบนี้ค่ะ W E N T แต่เราไม่เขียน y ค่ะ เขาบอกว่าในภาษาอังกฤษถ้ามีการลงท้ายด้วย y นะคะ ลงเสียง ee นะคะ แล้วเราจะมีการเติมหลัง เติมด้านหลังนะคะ เข้าไปเนี่ย เขาให้ทำอย่างนี้ค่ะ ให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะคะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม ie ค่ะ โทษที เปลี่ยน y เป็น ie แล้วค่อยเติม อย่างคำนี้เราจะเติมคำว่า th เราก็ใส่ไปอย่างนี้ค่ะ โอเค คุณครูจะทำให้ดูนะคะ t w e n t y y ก็เปลี่ยนเป็น ie ก่อนนะคะ เปลี่ยน y เป็น ie นะ แล้วค่อยเติม th ลงไปแบบนี้ คุณครูคะ แล้ววันที่ 21 ล่ะคะ ถ้าสมมุติเราจะเขียนวันที่ 21 จะทำอย่างไร มาดูค่ะ ลำดับที่ 21 นะคะ ลำดับที่ 21 จะเขียนแบบนี้ ก็เขียน 20 กับ 1 ค่ะ เอามารวมกันค่ะ T W E N T Y แล้วขีดดึงรั้งกันไว้ด้วยตัว dash อะค่ะ เครื่องหมาย dash นะ แล้วก็ไปเอาคำว่า 1 มา คำว่า 1 ในภาษาอังกฤษก็คืออะไรล่ะ เนี่ย first ใช่ไหมคะ ก็ไปเอามาใส่ค่ะ F I R S T นะคะ และทีนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ S T ค่ะ ก็มาทำเป็นสัญลักษณ์ของลำดับที่ 21 25 ล่ะคะ 25 ทำยังไงดี นักเรียนลองเขียนเองสิคะ ลองเขียนเองในใจก็ได้ ลำดับที่ 25 ชั้น เช่น ฉันสอบได้ที่ 25 ของห้อง ในปีเนี้ย เราจะเขียนว่าอย่างไรดี เราก็ 20 บวกกับ 5 ใช่ไหมคะ 20 ค่ะ แล้วก็ขีด ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องหมายลบนะคะ นักเรียน เป็นขีดค่ะ เหมือนเป็นเชือกอะค่ะ มาดึงรั้งเราไว้ให้อยู่ด้วยกันนะคะ ระหว่างคำว่า 20 กับคำว่า 5 โอเคไหม 20 แล้วไปดูที่ 5 สิคะ ลำดับที่ 5 ใช้ว่าอะไร fifth ถูกไหมคะ จัดไปนะคะ 20 แล้วก็ใส่ 5 ไปด้านหลังค่ะ ดังนั้นค่ะ ตัวที่จะไปเป็นสัญลักษณ์ค่ะ เราก็จะใช้อะไรคะ 2 ตัวสุดท้ายใช่ไหม ก็ตัวนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนเป็น T H K เข้าใจไหมคะนักเรียนคะ ถ้าเกิดเข้าใจนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำข้อสอบนะคะ เรื่องนี้ได้อย่างผ่านฉลุยนะ ดังนั้นเนี่ยไม่ยากเลย ต่อให้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนเลข 77 นักเรียนก็น่าจะเขียนได้ เพราะคำว่า 70 นะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดูแล้วกันเนาะ แล้วนักเรียนก็ถือเป็นการทบทวนไปด้วยในตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเจอคำศัพท์คำว่า 77 ทำอย่างไร อ่ะก็เป็น 70 ใช่ไหมคะ 70 ภาษาอังกฤษคืออะไรล่ะ 70 70 แล้วก็รวมกับตัวอีกตัวหนึ่ง 70ไปละบวกกับอีกเท่าไหร่ 7 ใช่ไหมคะ seven ลำดับที่ 7 ลองดูซิลำดับที่ 7 ภาษาอังกฤษว่ายังไง seven เนี่ย ใช่ไหม อ่ะเขียนลงไปค่ะ แค่นี้เองนะคะ ฝากนักเรียนไปทบทวนด้วยนะคะ เรื่องของจำนวนนับและลำดับที่นะคะ